สวัสดีครับ นี่เช้านี้เอามาให้ดูกันนะ นี่ ยาสีฟันนะครับ ยาสีฟัน เดนทอน เซเว่น พรีเมียม ทูเฟรชนะครับ นี่ใช้ดีมากนะ ใช้ดีมากนะครับ ใช้แค่นิดเดียว ครึ่งเมล็ดข้าวโพดนะครับ ประมาณเมล็ดข้าวโพดใช้ครึ่งเดียวนะครับ ใช้ดีมากนะครับ ปัญหาปวดฟันเหงือกบวม มีกลิ่นปากเนี่ยหายดีมาก แล้วก็ช่วย ขัด ให้สลายหินปูนนะ แล้วก็คราบเหลืองคราบต่างๆนะที่ฟันเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับ นี่ ราคาเนี่ย200 บาทนะนี่ใช้ดีมากนะครับ ลองซื้อไปใช้กันดูนะครับ นี่ แล้วก็ กาแฟนี่กาแฟคาเฟ่ เซเว่นเลกานะก็ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับที่ดีมากนะบล็อกหุ่นลดไขมันลดน้ำตาลลดคอเลสเตอรอล ในเลือดได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคอลลาเจน นะช่วยให้ผิว พรรณเราสดใสหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัยได้อีกด้วยนะครับอันนี้นะผมบอกได้เลยถ้าคนที่ต้องการ จะกินเพื่อลดน้ำหนักนี่นะครับในสายกาแฟในคอกาแฟนะครับอาจจะ มีวินัย ไม่ค่อยจะมีวินัยกับตัวเองนะแนะนำเป็นกาแฟคาเฟ่เซเว่นเลก้านะครับ ผม ทานไปเดือนแรกนะครับ ห่อใหญ่นะครับ55ซองผมทานไปเดือนแรก ไม่ได้คิดเรื่องลดน้ำหนักนะครับแต่ผมทานวันละ2ซองนะครับก็ พอไปชั่งน้ำหนักลดไป5กิโลเลยนะครับ ลดไขมันนะครับไม่ใช่ลดน้ำหนักนะครับดีมากนะครับอร่อย หอมหอมละมุนมาก นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้เป็นก่อนนอนนะอันนี้จะช่วยในระบบขับถ่ายแล้วก็ดีท็อกล้างลำไส้นะครับกับสารพิษล้างไขมันออกจากลำไส้นะครับ อุจจาระที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ในกระเพาะในลำไส้นะอันนี้ จะช่วยได้ดีมากนะครับโฟนะครับ FLO โฟนะอันนี้ก็เรียกว่าสโลแกนที่ว่า ขับถ่ายดีขี้สะดวกสบายท้องนะครับนี่ เราเอาไปทานกันดู นะครับ ดีมาก นะครับ ก็เอามาฝากกันในยามเช้านะครับสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ